สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาชมวิธีการ รีดไม้ไผ่นะฮะเพื่อไปใช้ในงาน ก่อสร้างนะครับ เพื่อเราจะได้ชิ้นงานที่สวยนะครับ แล้วก็มีความละเอียดและมีความเสมอสูงนะครับ สม่ำเสมอกันนะครับสำหรับงานรีดไม้ไผ่นะฮะจะต่างจากการใช้กบนะครับ เพราะว่าการใช้กบนี้มันด้วยลักษณะกายภาพของไม้ไผ่เนี่ยเขาจะมีความที่ เขาจะไม่เสมอกันนะฮะแล้วเขาจะมีข้อนะฮะ ตรงข้อของเขานี่เขาจะมีความนูนที่ต่างจากเนื้อไม้นะครับ นะฮะทีนี้เราก็จะใช้วิธีการใช้เครื่องรีดนะฮะ เพื่อให้เขาเสมอเพื่อเราจะใช้ไปในงานอัด นะครับอัดเป็นพื้นหรือจะอัดเป็น
อืม
ทำเป็นไม้เป็นบัวนะฮะหรือเป็นคิ้วนะครับ
เรารีดทำพื้นได้เปล่าครับอาจารย์
ทำได้ครับแต่ต้องใช้ในปริมาณที่เยอะนะครับ
อ๋อ
นะฮะอัดเข้ากันอัดกาวครับ
ครับ
ครับผม
ถ้าเราเวลารีดนี้เราอยู่ไอ้อย่างกับเห็นตัวเนี้ยมันทำหน้าที่มันทำอะไรเหรอพี่ตัวเนี้ย
อ๋อตัวนี้คือไว้สำหรับตั้งใบนะฮะ
การใช้งาน อ๋อตั้งใบ
ตั้งครับตั้งความหนาก็จะอยู่ตรงนี้นะฮะจะมี มาตรวัดอยู่ตรงนี้นะฮะครับเป
อ๋อ็
นเซนติเมตรนะฮะอันนี้เราก็จะหมุนขึ้นหมุนลงนะฮะเราต้องการความหนาของไม้ขนาดไหนนะครับ
มันใช้งานยากหรือเปล่าพี่เนี่ย
ใช้งานไม่ยากนะครับ ถ้าทำความเข้าใจก่อนนะฮะ
อ่า อ๋อ
ครับสำหรับผู้ที่ยังไม่เคยใช้ก็ต้องเรียนรู้ก่อน ครับผม
อ๋อ
เรียนรู้กระบวนการแล้วก็วิธีการทำงานนะฮะแล้วก็การตั้งใบนะครับ แล้วก็ต้องดูลึกถึงการ เอาใช้รับใบให้คมนะฮะถ้าใบคมแล้วก็เครื่องจะไม่ทำงานหนัก
ฮะ อ๋อพี่ปูลองรีดให้ดูสักหน่อยได้ไหมฮะ
นะครับ ได้ครับได้ครับ
อันนี้มันใช้แค่ไฟเล็กๆไฟบ้านธรรมดาเหรอพี่
ครับใช้ไฟบ้านได้เลยครับ
อ้าวเหรอ
ครับผม
อันนี้เราจะรีดไปเรื่อยๆเอาบางเท่าไหร่ก็ได้เนาะ
ใช่ครับ
อ๋อ
ตามที่เราต้องการนะฮะ
รีดไม้กระดานธรรมดา
ครับไม้กระดานก็ได้นะฮะ
เอาเหรอ
ครับผม
ส่วนนั้นถ้าเราอยากให้บางเราก็ปรับขึ้นไปเรื่อยๆใช่ไหมพี่ เราไม่ต้องจับ อ๋อดูป้าออกธรรมดาใช่ไหม แล้วเราเอาไปดูข้างนอกหน่อยนะพี่อันนี้มันมืดไปหน่อยนะเรามาดูข้างนอกนิดหนึ่งนะฮะเป็นไงหน้าตามันเป็นไง
ครับผม ครับ
อ๋ออันนี้ถ้าเรา เอามีดผ่านี่มันข้อมันจะไม่เรียบใช่ไหมพี่
ใช่ครับรีดมีดผ่าข้อจะไม่เรียบครับเพราะว่าลักษณะไม้ไผ่ข้อนี้เขาจะมีความนูนขึ้นมาครับ ครับผมรีด
อ๋อ เราตั้งความหนาความบางให้มันได้เท่ากันหมดได้ใช่ไหมมัน
ได้ครับ
อ๋ออันนี้
เอาตามที่เราต้องการเลยฮะเพราะว่า
หนาแค่3 มิลเนี้ยนะ
ครับผมเพราะว่าเครื่องเขาก็จะทำงานอัตโนมัติเลยฮะ
อ๋อ
ครับดึงเข้าฮะ
ถ้าเราใช้พวก อันนี้เนาะถ้าเราใช้เป็นพวกจำพวกไอ้อะไรกบใสเนี่ยมันจะไม่ได้เรียบขนาดนี้ใช่ป่ะ
ไม่ได้ฮะเพราะว่า คือ เผลอๆมันบางขนาดนี้กบใสไปอาจจะกินเนื้อไม้บางส่วนไปฮะเพราะว่าความนูนมันไม่มีตัวบังคับ
อ๋อ ครับ
ตัวนี้เขามีตัวล็อกไว้ฮะล็อกบังคับขนาดครับ
อ๋อ อ่าฮะอันนี้พี่เห็นพี่เอาเราจะไปต่อยอดในเรื่องของทำอะไรได้บ้างเนี่ยงานเครื่องกบใส
นะ ตอนนี้เป้าหมายก็คือจะไปทำไม้อัดพื้นครับไม้ฟากอัดพื้นฮะ
อ๋อไม้ฟากอัดพื้น
ไม้ฟากอัดพื้น
อ๋อมีอยู่เนาะเดี๋ยวเราไปดูไม้อัดพื้นของพี่อยู่เนาะ
ครับผมเพราะว่าตัวนี้ทำออกมาแล้วคิดว่าน่าจะ
ครับผม
คือต้องมองถึงวิธีการลดต้นทุนให้มากที่สุดครับเพราะว่าสำหรับผู้ที่สนใจเรื่องไผ่จะได้เข้าถึงนะฮะเพราะว่าในตลาดเราตัวนี้ยังบอกเลยว่าสูงฮะ
เออ อ๋อ ครับ
ครับผมราคาสูงฮะเราก็จะหาวิธีการลดต้นทุนในการต้อง พึ่งเครื่องมือเยอะๆครับ
ถ้าอย่างกับพี่ปูที่พี่เขาอยากไปดูไอ้เครื่องที่บ้านพี่ไปดูวิธีการทำอะพี่ปูยินดีที่พี่
อ๋อยินดีครับผมแต่ขอให้ผมทำให้มันสำเร็จก่อนนะฮะ ครับผมยินดีให้ความรู้เป็นวิทยาทานต่อครับผม
<laughs> ครับ อ๋ออันนี้ขอเบอร์โทรพี่ได้ป่ะครับเวลาพี่เขาอยากมาดูครับ
ครับ ได้ครับ
เบอร์
0839382390ครับ
ยังไงก็ติดต่อที่พี่ปูอยู่ที่ไหนนะโคราชเนาะ
อยู่โคราชครับ
อยู่อำเภออะไรนะพี่
อยู่อำเภอเทพารักษ์ครับ
เทพารักษ์เนาะ
ตรงนั้นไปเที่ยวทุ่งกังหันลมได้ครับ ครับผมวันหน้าก็
อ๋อ
จะทำให้เป็น ที่ถ่ายทอดองค์ความรู้เรื่องไผ่นะฮะแล้วก็มีอีกที่หนึ่งก็คือที่ปักธงชัยนะฮะครับปักธงชัยก็กำลัง
ครับผม อ๋อครับผม
ปลูกไผ่อยู่นะครับ
ครับ
ครับผม